สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา ดูกันว่า ช่วงตอนนี้นะคะ เรากำลังทำอะไร นี่นะคะ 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 ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือเช้าแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน บ้านมันก็จะเป็น ประมาณนี้อุ้ยแดดค่ะทุกคน แดดนะคะ อุ้ย จิ๋ว พอเราเจอ เอ้ย จิ๋ว ไอ้จิ๋วมานี่ จิ๋ว กลับบ้านไม่ได้หรอจิ๋ว จิ๋ว แล้วเอ็งจะเข้าไปทำไม เมียวเมียวเมียว กระโดดขึ้นมาได้ไหม จิ๋วมานี่ ทำไงดีอ่ะ จิ๋ว ทุกคนจิ๋วมันไปอยู่บ้านไหนอ่ะทุกคนจิ๋ว จิ๋ว ออกมา แม่ ดูไอ้จิ๋วดิ เนี่ย เออเนี่ย มันหืมดูมันมองดิแล้วมันจะเข้าไปทำไม เดี๋ยว
มา ทางนี้ มาทางนี้เดี๋ยวมา
มันไม่ออกหรอกมั้ง มันไม่ออกหรอก
มานี่
ทุกคนจิ๋วมัน
มานี่
ไม่ออกมันไม่ออกหรอกมั้ง
ออกสิ ออกไม่ได้ป่ะ
ใครบอกให้เข้าไป งง
เอาไป ไปหาอะไรกินหรือเปล่า
เล่นไม่รู้เรื่อง ทุกคนแมวเรามันเข้าไปในนี้นะคะ อ่ะ นี่ทุกคนนะ ไหน อ้อนเหรอ เด็กอ้วน อะไรของแกเฮ้ยคือน่ารักอ่ะทุกคนดูดิ มันบ้าเหรอจิ๋วหรือมันติดสัตว์ จะไปไหน มองหน้าเหรอเนี่ยมองทำไม มองทำไมมองทำไม ว้าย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  ไปข้างนอกแล้ว จิ๋วจะไปไหน บ๊ายบายทุกคนเฮ้ย ไม่ได้ดูชีวิตในตอนเช้าแล้วได้ช่วยแมวแทน แล้วนะ